เอาใครมีอะไรก็เอามาขาย เขาว่าจังซี่ คนนั้นสมมตินี้เก่งอาหารก็เฮ็ดขนมมาขาย คนนี้เก่งถักสานก็ถักสานมาขาย คนนี้เก่งหาปลา สมมุตินะ ก็ไปหาปลามาขาย เอามาร่วมกันแล้วมาขาย หนูน่ะอยากจะตอบสหกรณ์มากเลยว่า มันมีแต่คนขาย แต่มันบ่มีคนซื้อ
แม่น
แม่นบ่คะพ่อ
แม่น
ขายนี่ไปเบิ่งเลยค่ะ อยู่บนตลาดนัดน่ะ คนขายหลายหลาย บ่เห็นมีคนย่างมาซื้อ เพราะเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ หนูไม่เข้าใจว่าจังหวัดเขาคิดยังไงนะ แต่ในมุมมองหนู หนูเป็นคนค้าขาย หนูมองว่าคนขายมันเยอะโพด ล้นตลาด ผู้ใดก็เฮ็ด ผู้ใดก็เฮ็ด ข้อยเก่งขนม ข้อยเก่งขนมมาขาย แต่มันไม่มีคนซื้อ วันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีมาก เราได้ออเดอร์ เราได้ทำการค้ากับจีน ถามว่าเขาบอกภาษาจีนได้บ่ กะบ่ได้ แต่เรามีคอนเน็กชัน เรามีสายสัมพันธ์ ถูกไหมคะ เรามีสายสัมพันธ์ที่ดี นี่ไงคะ ก็ต้องขอบคุณบารมีหลวงพ่อนะคะ เอางานนี่แหละมาให้สหกรณ์เรา จะมีสหกรณ์สักกี่คนที่ได้แบบนี้ หนูว่าแทบไม่มี ถูกไหมคะ ไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีหรอก